สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ อัลนัสเซอร์ครับสโมสรยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดิอาระเบียครับเปิดตัวคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้ามากประสบการณ์ทีมชาติโปรตุเกสเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการแล้วในวันอังคารที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งดาวเตะวัย 37 ปีรายนี้เซ็นสัญญากับอัลนัสเซอร์จนถึงปี 2025 ครับพร้อมรับค่าเหนื่อยและค่าลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ตกปีละประมาณ 175 ล้านปอนด์หรือประมาณ 7,350 ล้านบาทไทยหรือคิดเป็นสัปดาห์ละ 3.3 ล้านปอนด์ครับหรือประมาณ 138 ล้านเลยทีเดียวครับ โรนัลโดเองนะครับฝากผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและทำสถิติในศึกอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่หลังจากนี้นะครับคงจะไม่ได้เห็น CR7 ลงเล่นถ้วยหูใหญ่อีกแล้วอดีตสตาร์เรอัลมาดริดนะครับครองความยิ่งใหญ่ในยุโรปแข่งกับลิโอเนลเมสซี่ซึ่งก่อนทีมชาติอาร์เจนตินานั้นมาหลายปีและนี่คือ9สถิติที่ดาวเตะเปเชรายนี้มีโอกาสที่จะทำลายสถิติแข้งโปรตุเกสรายนี้ทำไว้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1ครับลงเล่นแชมเปี้ยนลีกมามากสุด 183 นัดโรนัลโดนะครับสามารถทำสถิติ 183 เกมนะครับส่วนเมสซี่นั้นอยู่ที่ 161 นัด 2 ครับยิงประตูเยอะสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากถึง 140 ประตูเมสซี่ลงเล่นรายการนี้น้อยกว่าโรนัลโดและก็ยิงประตูได้น้อยกว่าได้เช่นเดียวกันครับหลังทำไปแล้วทั้งหมด 129 ลูกตามหลังอยู่ 11 ลูก 3 ครับทำประตูเยอะที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นเดียวที่ 17 ประตูครับในปี 2013-14 ที่ผ่านมา โรนัลโดนะครับระเบิดฟอร์มทำไปแล้วทั้งหมด 17 ประตูเมื่อฤดูกาล 2013-14 ครับในขณะที่เมสซี่ยิงมากสุดถึง 14 ลูกเมื่อฤดูกาล 2011-12 ที่ผ่านมาครับ 4 ครับยิงประตูรวมน็อกเอาท์มากสุดถึง 67 ลูก โรนัลโดนะครับทิ้งสถิติซัดรอบน็อกเอาท์ที่ 67 ประตูครับส่วนเมสซี่นั้น ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 49 ลูก 5 ครับดาวซัลโวแชมเปี้ยนลีกถึง 7 ครั้ง CR7 นะครับเป็นดาวซัลโวของแชมเปี้ยนลีกถึง 7 สมัยครับส่วนเมสซี่นั้น ไล่ตามมาติดๆที่ 6 สมัย 6 ครับ คว้าแชมป์มากสุด 5 สมัยครับโรนัลโดนะครับสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 สมัยตอนอยู่กับปีศาจแดงและก็เรอัลมาดริดครับส่วนเมสซี่นะครับได้มาแล้ว 4 สมัยตอนอยู่กับบาร์เซโลนาแต่ยังไม่เคยได้กับเปแอสเช 7 ครับทำประตูในนัดชิงชนะเลิศ 3 นัด โรนัลโดนะครับเป็นนักเตะคนเดียวที่ยิงในเกมชิงดำ3สมัยส่วนเมสซี่นะครับทำได้ 2 หนในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในปี 2009 และ 2011 8 ครับยิงติดต่อกันมากสุดโรนัลโดนะครับทำสถิติยิงติดต่อกันมากที่สุดเอาไว้ที่ 11 นัดส่วนเมสซี่ครับทำไว้มากสุดถึง 5 เกมเท่านั้น 9 ครับติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปียูฟ่ามากสุดถึง 15 ครั้งโรนัลโดนะครับทำสถิติยอดเยี่ยมแห่งปีของยูฟ่ามากสุดถึง 15 หนครับส่วนเมสซี่นั้นทำตอนนี้ไปถึง 12 หนนะครับโอ้โหสถิติเมสซี่เจาะทำลายโรนัลโดทั้งนั้นเลยนะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะทำลายตอนไหนนะครับทีละข้อทีละข้อนี่คืออัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ